นะคะ
นี่หลวงพ่อคูณครับ ซึ่งเป็น พระที่ผมเคารพนับถือและพี่น้องชาวโคราชและพี่น้องในประเทศไทยนับถือ เวลาไปทำงานที่ไหนก็จะมีรูปหล่อท่านติดเสมอวันนี้ก็ ก็เชิญท่านกลับบ้านนะครับ
แล้ว การเมืองจากนี้ยังไงฮะเชิญหลวงพ่อคูณกลับบ้านแล้วคิดว่า พรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไงฮะ
พรรคเพื่อไทยวันนี้เป็นสถาบันการเมืองนะครับเพราะนั้นกิจกรรมการเมืองของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่อ ก็ต้องเปลี่ยนบทบาทในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติตามวิถีทางระบอบประชาธิปไตย
และ การเชิญหลวงพ่อคูณกลับบ้านคิดว่าจะได้เชิญกลับมาที่นี่อีกไหมครับ
ก็ คิดว่าจะต้องได้เชิญท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจก็ผมขออนุญาตโอกาสนี้เลยนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรนะครับ ที่ได้ให้โอกาสมาทำงาน แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่ ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีดีเนี่ยก็ได้รับ ความร่วมมือจากน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ได้ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้โอกาสทำงาน ก็จะตั้งใจทำงานต่อไปในฐานะที่เป็น สมาชิกของพรรคเพื่อไทย นะครับก็จะทำงานการเมืองแล้วก็ ช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยต่อไปนะครับ
มีงานอะไรที่อยากฝากให้รัฐบาลใหม่สืบสานต่อไหมฮะที่ตัวท่านทำไว้
คือที่เราทำไว้ก็คือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้นี่เราได้ออกพระราชกำหนดสองฉบับแล้วนะครับ แล้วก็ ขณะนี้การยกระดับศูนย์สปอทนี่ให้เป็นศูนย์ตามกฎหมายเนี่ย ทำให้การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เป็นไปด้วยความ สมบูรณ์แบบนะครับก็อยากให้เดิน เรื่องพระราชบัญญัติไอ้พระราชกำหนดสองฉบับนี้ต่อนะครับเพราะว่ามีความจำเป็นต้องออกกฎหมายลูกอีกประมาณสิบฉบับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำต่อนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับแล้วเดี๋ยวกลับมาประชุมต่อใช่ไหมครับพี่
มาประชุมต่อครับ